ชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรากะกา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณครูพิมพีลาค่ะ สอนอ่านบทที่สาม เรื่องที่หนึ่ง สระโอ เรื่องที่สอง สระโอ เรื่องที่สาม สระอ เรื่องที่สี่ สระอ เกม เรื่องที่หนึ่ง สระโอ เหมือนเดิมนะคะ รอบที่หนึ่งนี้ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ กอโอโก ขอโอโค จอโอโจ ตอโอโต บอโอโบ ปอโอโป ชอโอโช ถอโอโท สอโอโซ หอโอโห อโอโอ คอโอโค งอโอโง ชอโอโช นอโอโน พอโอโพ มอโอโม ยอโอโย ลอโอโล วอโอโว ฮอโอโฮ ค่ะ ในรอบที่สองนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกอ่านเองนะคะ เรื่อง เรื่องที่สอง สระโอ เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ กอโอโก คอโอโค งอโอโง ชอโอโช ซอโอโซ นอโอโน พอโอโพ มอโอโม ยอโอโย ลอโอ โล วอโอ โว อโอ โอ ขอโอ โข ชอโอ โฉ ถอโอ โถ ผอโอ โผ ฟอโอ โฝ สอโอ โส หอ โอ โห ค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กฝึกอ่านเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้ไหมคะ เรื่องที่สาม สระอ เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูกันเลยนะคะ กออเกาะ จออเจาะ ตออเตาะ บออเบาะ ปอ อเปาะ ชออเฉาะ ทออเถาะ สออเสาะ หออเหาะ ออ เอาะ คออเคาะ งออ เงาะ ซออเซาะ นออเนาะ พออเพาะ มออเมาะ ยออเยาะ ลออเลาะ ทีนี้ ที่เด็กๆฝึกอ่านเองนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านเก่งๆ เรื่องที่สี่ สระอ ฝึกอ่านตามคุณครูกันได้เลยนะคะ กอ ก คอ ค งอ ง ชอ ชอ ซอ ซอ นอ นอ พอ พอ มอ มอ ยอ ยอ ลอ ลอ วอ วอ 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 ขอ อ ขอ ชอ อ ชอ ถอ อ ถอ ผอ อ ผอ ฝอ อ ฝอ สอ อ สอ หอ อ หอ ในรอบสองเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆฝึกอ่านกันเองนะคะ ทีนี้พอฝึกอ่านกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆมาเล่นเกมกันค่ะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ข้อใดคือสระโอ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อสอง ข้อใดคือสระโอ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อสาม ข้อใดคือสระเอาะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อสี่ ข้อใดคือสระออ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกครบทุกข้อไหม สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ